ไฟฟ้าทันได้มีเนาะเฮือนเจ้าเนาะ ลุงหนวดก็บ่ได้คิดว่า อันเราเข้าให้พี่น้อง ลุงหนวดก็ลืมสังเกต มาเบิ่ง ก็เลยกลางคืนใช้อยู่แท้ตอนนี้
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า ที่ว่าอันขอใต้เพิ่นนั่นบ่ เสียเพิ่นเดือนเท่าใดน่ะ
3 แสน
พี่น้องเนาะ เพิ่นกราบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะ มาพบพ้อกันในคลิปนี้ ก็อยู่ทางบ้านน้องบุญทวี หรือว่าน้องสายฟ้าเพิ่น สองพี่น้องเนาะพี่น้อง มากับบ่เห็นไผเลยพี่น้องเอ้ย เงียบมิดซิมอยู่ จักคือสิแล้วคักซะบ่เนาะพี่น้องเอ้ย บ่เห็นไผอะ ช่างกับเมือแล้วบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ โอ้ พอดีลุงหนวดก็ได้เอาข้าวเนาะ เอาข้าวสารพี่น้องเนาะ ไปมอบให้ทางแม่หม้ายลูกสองพี่น้องเนาะ ลูกสองคนนะ ลูกชายกับลูกสาวพี่น้องเนาะ ก็มอบข้าวเป็นที่เรียบร้อย หนวดก็เลยแล่นลงมาพี้พี่น้อง ต้องมาหาน้องบุญทวีเพิ่น แล้วก็สิแล่นเข้าไปหาทางน้อง น้องหยังนะ น้องนางน้อย น้องน้อยเนี่ย น้องน้อยเนี่ยพี่น้องเนาะ ที่ว่าตอนนี้ก็ทีมงานกำลังเจาะน้ำบาดาลให้ทางน้องเพิ่นอยู่เนาะ ทางน้องเพิ่นก็ได้ยินดีกับน้องเพิ่นเนาะพี่น้อง หนวดก็สิเข้าไปหานั้น ไปหาน้องเพิ่นคือกันพี่น้องเนาะ ในรายการเดียวลุงหนวดสิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งไปชมทางบ้านน้องสายฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเฮ็ดแล้วคักแน่หรือบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ คือเห็นม้อยสิมีอยู่นะ ฮะ โอ้ ม้อยดีเลยพี่น้อง เงียบไปดีเลยเนี่ย เอ้า ไก่ตัวนี้คือน้องสายฟ้าคือว่าจัดการไปแล้ว มันบ่ยังอยู่บ่ซะ จัดการตัวใดซะนี่ เอ๊ะ เตรียมถ้าใส่บาตรเนาะ ไปไง เฮ้อ สายฟ้า สายฟ้า อยู่เฮือนอยู่บ่ เป็นไง โอ้ ไป เอ้า อยู่พี้ ใช่ว่าต้มไก่ตอนนั้นยังคือยังอยู่สายฟ้า เอ้า คือว่าเห็นต้มไก่ยังบ่ได้ต้มบ่ซะ แล้วเรียบร้อยเนาะ ใช่นะ ทาสีเรียบร้อย กระเบื้องก็เรียบร้อย โอ้ คักๆๆๆ ทางนี้ เฮือนสายฟ้ายังขาดหยังสายฟ้า ฮะ เฮือนเจ้ายังขาดหยังตอนนี้
ขาดนะ
แม่นแนวขาดนี่
ขาดบ่ พอบ่ล่ะ
แม่นนะ
เฮือนเฮานี่ทั้งหมดรวมหมดเลยบ่
แม่น ในเฮือนเจ้ายังขาดหยังตอนนี้
ห้องน้ำ ขาดกะโหลกห้องน้ำ
ขาดกะโหลกห้องน้ำ แม่นบ่ ไฟฟ้าจะมีแล้วบ่จ๊ะ
เออ ยัง
<laughs> สบายดีก็ลูก
สบายดี
โดย โดย มา
ลมจังวะ
โอ้ย
นี่
นั่งก่อน เฮ้ย
จะมาจากไหน
ฮะ
อ้าว เจ้าไม่คือ จะมา
สบายดีเด้อพี่น้องที่เรา เป็นหยัง
จะมาจากไหน
มาจากไหน
เจ้าขี่รถมาจากไหน
มาคนเดียว บ่หนาวบ่ ใส่เสื้อแขนยาว เมียสิหม่ำเจ้าน่ะ ปูกะโหลแล้วมื้อใด แล้วมื้อใดปูกะโหลนี่ กระเบื้อง แล้วหลายมื้อแล้วบ่ ยังแต่ใส่บานเนาะ ใส่บานนี่ก็แล้วเด้เนาะ ห้องน้ำยังบ่ติด ยังบ่ติดกะโหล ยังบ่ติดกระเบื้องติ เออ เพิ่นสิติดอยู่บ่ ติดบ่ ฮะ มื้อใดเพิ่นติด ไฟฟ้า
บ่นิวได้ติด
บ่นิวบ่
งบนั่งอยู่นำบ่นิว
ไฟฟ้าท่านมีเนาะ เพิ่นเนี่ยเนาะ เออ ตำรวจก็บ่ได้คิดว่า อันเราเข้าไปพี่น้อง เราก็ลืมสังเกต มาเบิ่ง เออ ก็เลยกลางคืนใช้อยู่แท้ตอนนี้
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า ที่ว่าอันหอใต้เพิ่นเห็นบ่ เสียเพิ่นเดือนเท่าไหร่น่ะ
3 แสน 4 แสน
เดือนหนึ่งนะ ต่อเดือนนะ
เดือน
โอ้ คือแพงแท้
เอ้า กบไม้เด้
ก็ไม่บ่เปลืองปานนั้นนะ 3-4 แสนบ่ได้ปะ
เถื่อก็150,000
เออจะว่า2 เดือนเสียทีนึงไปจัก
2 เดือนก็เสีย เดือนละหนึ่งเสียทุกเดือนเลย
เสียทุกเดือนเลย
เลย
เดือนละแสนไป200,000 300,000
เลย
อืม ไปเป็นคนจ่ายครับ
บริ
ฮะ
บริ
เราดีบ่ แต่ว่างบไฟฟ้าเขาเพื่อนนี่บ่ยังบ่มีติ
เลย
จะถามเจ้าว่ามีไปแล้ว
ครบนะ
ถามเจ้าจะว่าของในเฮือนเจ้าครบไปแล้วว่ะ
ครบแต่ติดกระเบื้องครบไปแล้วแต่ยังไฟฟ้า
เออ เอออยากได้อยู่บ่ไฟฟ้า
ได้
ฮะ
อยากได้
มันจังได้สว่างสบายเนาะ
ได้
จังสะดวกสบายเนาะ
เออ
ถ้ามีไฟฟ้าแล้วก็ ใช้ สะดวกสบายในครัวเรือนเฮาเนาะ
เลย
เฮ็ดหยังก็สบายแน่นี่สมมุติว่า มื้อใดมื้อหนึ่ง แล้วจากเฮือนนี่ เพิ่นกู้สายไฟขึ้นไปนี่ก็ ถือว่า บ่มีไฟใช้เลยเนาะ อยู่ นี่ทีมงานก็มาหาทุกคนแล้วมั้ย
นี่
ฮะ
มีไอบี้อะไรไป
อืม
ในเจ้า
สามคนเนาะ
เลย
กินข้าวยังมื้อนี้
มันไม่ ชินแฮะ
คิดแห้ง
เลย
เบิดเลย
ไอ้จ้า
โอ้ยมาให้เรากินดีกว่า หิวข้าวเลย
นิ้วขาละ
เออ
แต่ว่า เรากินจะไปดี
กินกับไอ้บี้
น่ะ
กินเบิดแล้วเนาะ
อืม
<laughs> ว่าหยอกน้องเพิ่นกินเอาไว้ ต้นพี่น้องแบบซี่มันกินไปก็ขนมนะ มันกินอยู่คนเดียว
กินบ้าง
ฮะ
ได้
โอ้ย บ่กินแล้วยันจะบ่อิ่ม
กิน เรากินนมมัน
กินนมน้ำ
ซื้อนมมา
เสื้อกันยาวใส่คือบ่ใส่จังบ่หนาว
บ่หนาวนะ
บ่หนาว อ๋อ
ที่เราซื้อขนมกินกัน
คักอีหลีนี่ ไปกินโตกินจังมาโตคือบ่หนาว
กินข้าว
นี่เขา <laughs> เขาเลย ใส่เสื้อกันหนาวยังหนาวนี่เลย ตันนี่เนาะ <laughs>
เจ้าบอกหนาวจนจะตุ้ยไปบอลี่นั่นจะมันบ่หนาว
ตุ้ยแบบนี้จังบ่หนาว
เลย
แม่นบ่
อืม
แต่นะบ่นี้เราตุ้ยแล้วบ่หนาวติ
เลย
แม่นบ่น้องสายฟ้าก็ไปเลยตุ้ยๆบ่หนาวหนาวกันเลยมันยามมันเนาะ
บ่หนาวเลยเฮา
บ่หนาวติ
เฮานั่งเหนียว
หนังเหนียว <laughs> น้องสายฟ้าว่าหนังเหนียวไอ้ดอกบ่หนาวพุ่นน่ะ นอนคืนก็บ่เย็นบ่ เออ ต้องพอสร้างไปแท้
ภาษาเมื่อบาท
เมื่อบ้าน เมื่อจอบเพื่อนบ่
เมื่อสีเขา
ฮะ
เมื่อสีเขา
โอ้เมื่อสีเขา เดี๋ยวเมื่อขี้เขานะ <laughs> วันนั้นเมื่อสีเขาสิ เออเมื่อสีเขามาพี่บ่
ไปนั่นแหละมันเป็นเมื่อสีเขาแล้วมาบอกนะว่า
ฮะ
มาบอกนะว่า
เออ ไอ้เรียกเขา หากระต้มมือนี่
ไปที่เขาบ่
เพิ่นดีนี่
โอ้เพิ่นดี
เออ
เออแล้วเมื่อจะเมื่อนั่น
มื้อนี้ ห่อกระต้มนี่มื้อนี้
เพิ่นดีห่อกระต้มมาซะ
เออ ก็แจกลื่นได้ตั้งกองบุญมื้อนี้ ไปช่วยเวียกเขา
จุดมื้อซื่อนี่ แจกมื้อนี่
เออ
ตั้งกองบุญมื้อนี่ แจกมื้ออื่นป้า <laughs> มันคือบ้านแล้วเนาะ
เออ ไวเนาะ แค่คนมีเงินเพิ่นเฮ็ดไว ผู้ใดบ่มีเงินก็คือ ยกตัวอย่างคือทางพ่อของน้องอัน น้องน้อย น้องนาง เอ้ย น้องนางน้อยเนาะ อยู่ที่ว่าลูกของแม่หม้ายพี่น้องเนาะ พ่อเสียรถชนน่ะ 3 ปียังบ่ทันได้แจกข้าวอะนะ ย้อนว่าความทุกข์ยากพี่น้องบ่มีเงิน แต่ว่าผู้ใดเพิ่นมีเงินเพิ่นก็แจกไว แม่เจ้าก็โทรมาหาบ่
โทร
โทรอยู่ติ
เจ้าโทรสามสายเฮาบ่เนี่ยนะบ่โทรหาบ่ได้
บ่ เออ เพิ่นสิมาบ่
โทรหลิ้นนำ
โทรหลิ้นนำ โทรหลิ้นนำซื่อติ บ่ได้มาเนาะ แล้วห้องไผจะนอนห้อง เอา อันเจ้านอนไส นอนกันกับสายฟ้าบ่
ເອົາໄປທາງຕົວນັ້ນອັດສາມ
อัดสาม
ของภาษาอยู่ก่อน
สามกับไผ
มือลูกภาษาของเฮา
สามคนเลย
เลย
เออ
ห้องเดียวกัน
เจ้าบ่ย้านพ่อสร้างกับเมียเราตีกันบ่ยามกลางคืน
อืม
ฮะ
อืม
บ่ย้านบ่ แต่ว่าเราตีกันเด้
เรียกหายล่ะ
ฮะ
เอาแน่นอนแหละ
เอาแน่นอนเลยติ
กวนเฮาบ่ได้ดอกเฮาแน่นอนแหละ
แม่นบ่
โดย
เออ นอนแต่กวนบ่ได้ติ ลับปุยเลยบ่ เออ
เอิ้นนะ
ฮะ
เอิ้นเอิ้นรอดแล้ว
บ่
หาเดือก็ยังบ่ลุกเนาะ เอิ้นเอิ้นรอดแล้วเฮาได้นอนนี่นะ
เออ
เฮาได้รับสติเลย
ไปรับสนิทเอิ้นหาเทื่อยังบ่ตื่นติ พอลุกเป็นข้าวสวยเนาะ เดี๋ยวว่าตัวต้มไก่นั่นน่ะยังเนาะ ยังบ่ต้มเนาะ
มันตื่นแล้วบ่หายตัว
บ่ ไว้ไก่ผูคอกเนาะ
เลย
และกระบาดมันเด้
หากินลูกมันเอา
หากินลูกมันเอา มันไข่ได้บ่
มันผัก มันไข่ มันเฮ็ดลูกน้อยๆ เหมือนอะไรนะ ตัวมันไหลก็มีไก่แม่จับลูกมันน่ะ
บ่เอา บ่แม่นไหลพ่อมันบ่ใช่มัน
ไม่พอนะ แต่มันมีลูกมันนะ
มีลูกนำ
เลย
ลูกจักโตนะ
ลูกมันแปดเก้าโตเลยลูกนะ
แปดเก้าโต
เลย
โอ้ แผ่เด้เนาะ แล้วว่าสิมาเฮือนหลังนี่บ่ใช่
เออ
มื้อใดสิมา
มีหลายนี่แห้งไม่ดีนะ
ฮะ
เนี่ย มันแห้ง
เป็นหยังนะ
นี่แห้งอยู่นะ
นิดแห้ง
เลย
เออ เอา คือเห็น ตอนนี้เห็นคลิปว่าตูมว่าเจ้าสิม้างเฮือนหลังนี่บ่
เลย
คือม้างมันออก
แม่เขาบอกให้ม้าง
เออ เอา คือบ่ไว้เฮือนครัว
โอ้โห
ไว้เฮือนครัว ไว้ส้น
แล้วว่า แล้วแม่เขาบอกอย่ามาใกล้เลย เลี้ยวใกล้แล้วมันบ่งาม
บังหน้าเฮือน
ก็เลี้ยวมาใกล้ๆแล้วมันบ่งาม
บังหน้าเฮือนแล้วจึงม้างออกบัดนี้ คือยกออกเป็นหยังแบบหาคนหามได้บ่
บ่ได้
หามบ่ได้บ่มันเป็นเพื่อนต่อเนาะ อย่ามันเพเนาะ
เนี่ยรถเคน
รถเคนบ่
รถเคนมันอยู่ได้ได้
รถเคนกับเพก่อนนะ
บุฟเฟ่
ฮะ
รถเคนบุฟเฟ่ได้
บ่เพบ่
หน่อย พออยู่ เครื่องเต็มอยู่นะจะยกขึ้นไว้แล้ว
โอ้ของกะลงได้ของกะมาไว้เฮือนหลังนี้นะข่อยยกบ่ ข่อยยกออก มาให้เดือนควรเด้
บ่แม่นนักเคียวได้
ฮะ
บ่แม่นนักเคียวได้
ว่า เออเนาะ บังแม่จะว่าบังเฮือนดิ บ่งามเนาะ มื้อได้สิมา
ยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้
ถ้าเฮือนใหม่แล้ว
เฮือนใหม่ตอนนี้ยังขาดส่วนใดยังบ่เลย
ยังติด
ติดป่องเยี่ยมติดบานเนาะ และนั่นกับอันนั้นบ่ เป็นพนักบ่ได้บ่
ฮะ
เป็นพนักหน้าบ้าน
เฮ็ดหลายว่าคันไดขึ้นเลย แล้วก็โบกเสาใหญ่
ยัง โบกเสาใหญ่อีก โบกเสาใหญ่เฮ็ด เสาโซ่ข้างหน้าติ เออ อย่าแต่มามันจะลงได้บัดนี้เนาะ มารอบหน้าลงขึ้นสายฟ้าแล้วบัด
แล้ว
ฮะ ลงแล้ว มันงามกว่าเก่าเนาะ
แล้วก็เพชรจะไว้ พอจือ
จือบ่
พอเห็นได้เห็นแล้ว
เห็นบ่ เออ
พอเห็นด้วยมันน่ะ เขาได้เอาเพชรอุ้มเพิ่ม
บ่
เลย
เดี๋ยวเป็นโรงเรียนนำติ
เลย
แล้วเขามาหาบ่
จะบ่สู่เขา
เราบ่สู่เขา ตอนเที่ยงยังกินข้าวเรียบร้อยเนาะ
เลย
เออ นวดกับมาแต่พระราชนี่พี่น้องแล้วก็ มาไปหาน้องเพิ่นไปหาน้อง
แต่ว่ากินเขาจะเถื่อแล้วมัน
มื้อนี้ ปกติคนเรากินข้าวเช้าเที่ยงแลงแหละ
บ่ไม่ด้วย
มื้อนี้บ่แต่เช้ามื้อนี้บ่
เลย
สาม
สอง
ห้าสอง
หนึ่ง
ก็ทำมันกระทึกเลย เนาะ
ยังไม่ได้เที่ยง
เที่ยงหรือบ่ายนะ
อันนี้มันกินเอากินแต่มื้อเช้านี่
กินแต่มื้อเช้านี่
แล้วกินก่อนไอ้บีมา
เอ๊ะ ตอนถ้ายางมากินคือว่ากินเขาไปดิ
บ่อะไร
บ่ได้กินข้าวไป
กินนมอะไร
กินนม เมื่อกับมาแต่พระรามพี่น้องเนาะกะแวะมาหาทั้งน้องสายฟ้า มาแวะน้องสายฟ้าสิลงไปหาทั้งน้องน้อย ที่เพิ่นกำลังเจาะน้ำสร้างน้ำบาดาลได้อยู่
เขาใส่กันอยู่พุ่น
ฮะ
ลุงเดือก็อยู่พุ่นบ่ บ่นี้บ่ยาวบ่นี้อยู่พุ่นเบิด
แม่น อยู่หลายคนอยู่ ทีมงานเต็มอยู่เนี่ย
ลอรี่ก็อยู่
แม่น ลุงหนวดก็สิเข้าไปอีก เนาะ กะมีแต่ว่าสำหรับคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะ ลุงหนวดก็ได้
เนี่ยไอ้บี้ก็ยันหลังจะลงมาจากไอ้บี้ก็
ฮะ
ไอ้บี้ก็อยากสิลงของเจ้าเลยเหรอ
เออ อันนี้บ่
บ่บี้
สิลงกันนี่แหละ ไปเด้อลุงหนวด แล้วเลยก็ลงไปพุ้น มื้อใหม่
มาแวะอีก ออกเด้อจะแล้วบัดนี้ ออกเด้อจะแล้วมาอีกคนหนึ่ง มาอีกคนหนึ่ง
แล้วก็ว่า ครับแหละเนาะ เด้อจ้ะ มีคนคิดฮอดหลายก็ดีแหละเนาะ ดีกว่ามีคนซังเนาะ ก็ดีแล้ว คนมีคนฮักแพงเด้อ ดีป่ะ เออ คนฮักแพงเขาหลายคนอย่างนี้ หากะมีแต่ว่าลุงหนวดก็สิขอจบคลิปปิดคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย มีแต่แวะเปลี่ยนมาอัปเดตยามน้องสายฟ้าเนาะ ให้พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งได้ชมพี่น้องคือเก่าคือเดิมเนาะ หาจะมีแต่ล่ำลาทางพี่น้องเอฟซีเลยเนาะ ก็อยู่ดีมีแฮงเด้อ ขอบคุณทางพ่อพี่น้องเอฟซีเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามและชมเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ สบายดี
สวัสดี บ๊ายบาย
โดย โดย พี่น้อง กำลังเตรียมใส่บานพี่น้องเนาะ นี่ก็ เนี่ย มีครบไปอย่างเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ยังบ่ได้ใส่ พ่อช่างลาวบ่อยู่พี่น้อง เมืองานแจกเนาะซั่นเนาะ เหลือแต่ทางน้องเพิ่น น้องสายฟ้ากับเมียลาวพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็คือสิเฮ็ดเสาโซ่กันอีกว่าซั่นเนาะ ตามที่น้องสายฟ้าเพิ่นเนาะ อาการน้องทางเฮือนน้องเพิ่นก็ยังขาด ยังบ่มีเลยก็คือเรื่องไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ทางโน้นก็ยังบ่เห็น หรือว่ามีงบแล้วบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีแต่ว่าถ้าผู้ใหญ่ท่านใดเนาะ อยากช่วยอยากซอยเรื่องไฟฟงไฟฟ้าน้องเพิ่นก็พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ ยินดีรับเป็นสะพานบุญให้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่มาทุกคนเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ สบายดี